ผมขอพูดสั้นๆว่า จากกรณีที่ ประมุขฝ่ายบริหารประมุขฝ่ายนิติบัญญัติขอประทานโทษ ขออนุญาตเอ่ยนามท่านปฏิพัฒน์สันติพาดา รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่ง สื่อมวลชนบอกว่าบุกทำเนียบ ท่านจะขออนุญาตหรือทำหนังสือแจ้งล่วงหน้าผมไม่ได้ ประเด็นไม่ได้อยู่ตรงนั้นครับแต่ประเด็นผมจะบอกว่า รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย 2560 มาตรา 119 ประธานสภาผู้แทนราษฎร และประธานวุฒิสภา มีหน้าที่และอำนาจ ดำเนินกิจการของสภานั้น ให้เป็นไปตามข้อบังคับ มีหน้าที่และอำนาจเท่านี้ครับท่านประธานครับ วรรคสอง ประธานสภาผู้แทนราษฎรและประธานวุฒิสภา และผู้ทำหน้าที่แทน ต้องวางตนเป็นกลางในการปฏิบัติหน้าที่ ท่านประธานที่เคารพครับ จากวันที่1 มีนาคมวันศุกร์ผมได้เห็นข่าวผมก็ตกใจ ผมมั่นใจว่าคนที่อยู่ที่นี่นานเฝ้ามองไม่เคยปรากฏการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นที่ประมุขฝ่ายนิติบัญญัติ อย่าปฏิเสธเลยครับท่านไปในฐานะส่วนตัวหรืออะไรก็แล้วแต่สลัดไม่ออกคือท่านเป็นประมุข ของฝ่ายนิติบัญญัติ ผมบอกท่านประธานว่านี่คือสิ่งที่สลัดไม่ออก จะเหมาะควร หรือไม่เหมาะควร ผมคนเดียวนี่ผมต้องลุกขึ้นมา ส่งเสียงติเตือนดังๆว่า ไม่เหมาะควร ถึงแม้ว่าหลายท่านขออนุญาตเอ่ยนามจะให้สัมภาษณ์อย่างท่านสสพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ให้สัมภาษณ์ว่าการที่ ปฏิพัฒน์สันติธาดา เดินทางบุกทำเนียบในวันนั้นเข้าไปในทำเนียบวันนั้น ไม่เหมาะสมตรงไหน ท่านสสพิธาก็อยู่ที่นี่ครับ ตอบผมว่าตอบผู้สื่อข่าวว่าการที่รองประธานคนที่หนึ่ง ของสภาผู้แทนราษฎรบุกทำเนียบ ไม่เหมาะสมตรงไหน ผมอยากให้ท่านมาตอบด้วยว่านี่คือเกียรติยศนี่คือศักดิ์ศรี นี่คือ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอันทรงเกียรติแห่งนี้ ผมไม่ลุกขึ้นมาครับ